เก่งหฤษฎ์เส้นทางจากครูฝึกสอน สู่เป็นดาวรุ่งในวงการบันเทิง หากเอ่ยชื่อหฤษฎ์บัวย้อย หรือที่หลายคนรู้จักกันในชื่อเล่นว่าเก่ง คงไม่มีใครไม่สะดุดตาในรอยยิ้มอบอุ่น และแววตาที่เต็มไปด้วยความมุ่งมั่น เขาเป็นนักแสดงหนุ่มที่กำลังถูกจับตามองอย่างมากในวงการบันเทิงไทย ด้วยเสน่ห์ที่ผสานระหว่างความอ่อนโยนและความจริงใจ เก่งเกิดเมื่อวันที่ 19 สิงหาคม พศ 2542 เติบโตมาจากอำเภอภูซางจังหวัดพะเยา เส้นทางชีวิตของเขาเริ่มต้นด้วยความตั้งใจที่จะเป็นครู โดยสำเร็จการศึกษาจากมหาวิทยาลัยพะเยา ในสาขาวิชาการศึกษา แขนงวิชาภาษาไทย แต่ใครจะคาดคิดว่า ครูฝึกสอนหนุ่มวันนั้น จะกลายมาเป็นนักแสดงดาวรุ่งที่ทุกคนรู้จักในวันนี้ ครั้งหนึ่ง เก่งเคยเป็นที่รู้จักผ่านคลิปไวรัลในโลกออนไลน์ ระหว่างปฏิบัติหน้าที่ครูฝึกสอน ความหล่อใสซื่อและบุคลิกน่ารักทำให้หลายคนตกหลุมเสน่ห์โดยไม่รู้ตัว จากนั้นเขายังคว้าตำแหน่งเดือนมหาวิทยาลัยพะเยา 2561 และได้รับรางวัลรองชนะเลิศอันดับ 2 Chinese เชียงใหม่ 2021 ซึ่งเป็นเครื่องการันตีความโดดเด่นทั้งบุคลิกและความสามารถ เก่งตัดสินใจเดินตามหัวใจ และทิ้งเส้นทางครู เพื่อก้าวเข้าสู่โลกแห่งการแสดง ผลงานแจ้งเกิดของเขาคือภาพยนตร์วิมานหนาม กับบทบาทจิ่งนะ ที่สร้างความประทับใจ และทำให้เขาได้รับเสียงชื่นชมอย่างล้นหลาม ก่อนจะมีผลงานต่อมาอย่างซีรีส์เขมจิราต้องรอด ที่เขารับบทเป็นพ่อครูภรัณ เมื่อซีรีส์เริ่ม on air สิ่งที่จุดกระแสให้โด่งดังบนโซเชียลหนีไม่พ้นเรื่องของนักแสดง ซึ่งกลายเป็นหัวข้อที่ถูกพูดถึงมากที่สุด พบว่าการพูดถึงนักแสดงสร้าง engagement สูงถึง 81%โดยเสียงส่วนใหญ่มักชื่นชมถึงการเลือกนักแสดงที่เหมาะสมกับบทบาท จนทำให้หลายคนรู้สึกว่า บทถูกเขียนมาเพื่อพวกเขาโดยเฉพาะ รวมถึงการแสดงที่สมจริง เล่นได้อย่างเป็นธรรมชาติ มีฐานแฟนคลับจำนวนมากทำให้กระแสแรงตั้งแต่วันแรกที่เปิดตัว อีกทั้งเคมีระหว่างนักแสดงทั้งคู่หลักและคู่รองที่ถูกมองว่าเข้ากัน จนคนดูอินไปกับทุกซีน ด้วยฝีมือที่พัฒนาอย่างต่อเนื่อง และเสน่ห์อันเป็นเอกลักษณ์ เก่งจึงกลายเป็นนักแสดงในสังกัดมันดีเวิร์กที่แฟนๆ ต่างเฝ้ารอชมผลงานใหม่ๆ ของเขาอยู่เสมอ และชื่อแก่นหฤษฎ์บัวย้อย ก็ยังคงน่าจับตามองในทุกย่างก้าวต่อจากนี้